เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา สายการบินแห่งหนึ่งจัดโปรโมชั่นราคาตั๋วเครื่องบินบินภายในประเทศ พอได้เห็นราคา ผมก็ตาลุกวาว ในหัวคิดว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนดี จนกระทั่งตัดสินใจจะจองตั๋วไปลงสนามบินหาดใหญ่ แล้วนั่งรถไฟต่อไปเที่ยวปีนัง ประเทศมาเลเซีย เมื่อทำการจองตั๋วและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ได้รับอีเมลแจ้งการยืนยัน ผมเปิดอีเมลและเช็คดู ถึงขั้นอุทาน ไอ้ เฮ้ย ตู่จองตั๋วผิดสถานที่เหรอ จากที่จะไปลงสนามบินหาดใหญ่ กลับไปลงสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทำยังไงดีล่ะทีนี้ เพราะปลายปีผมมีทริปไปเที่ยวเชียงรายแล้วด้วย ไม่อยากจะไปซ้ำสองครั้งในรอบปี ในตอนนั้นคิดจะทิ้งตั๋วแล้วจองใหม่ แต่รู้สึกเสียดาย คิดไปคิดมา อ่ะ ไปเที่ยวพะเยาแล้วกัน เนื่องจากไม่ไกลจากเชียงรายมากนัก และการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้น สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดเชียงราย ก็ทริปนี้เป็นทริปที่ผิดแผนนะครับ หลังจากจองตั๋วเครื่องบินผิดพลาด ก็มาลงที่แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย แต่ไม่ได้เที่ยวเชียงรายนะครับ ครั้งนี้ เราจะไปเที่ยวจังหวัดพะเยากัน ก็ตอนนี้ ผมออกแต่เช้าอ่ะ มาถึงเชียงรายเนี่ยประมาณแปดโมงแล้วก็เช่ารถเรียบร้อย กินอาหารเรียบร้อย กำลังเดินทาง ไปอุทยานแห่งชาติภูซางเป็นที่แรก พอดี เห็นจุดชมวิวอ่าที่ตำบล เอ่อเดี๋ยวนะผมขอดูผมจำชื่อไม่ได้ สักครู่สักครู่ อ๋อ ผมอยู่ที่จุดชมวิวตำบล ไม้ยา
Okay.
พอดีเห็นโหวิวสวยมากก็เลยแวะ ลงมา เสพบรรยากาศสักหน่อยก่อนที่จะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพะเยา ซึ่งทริปเนี้ยก็จะเที่ยวจังหวัดพะเยาอย่างเดียวเลย ก็จะไปนอนที่ภูลังกาสักหนึ่งคืน แล้วก็นอนที่ในตัวเมืองพะเยาสองคืน แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับเชียงอ่ากลับเชียงรายแล้วก็กลับกรุงเทพ ไปดูกันครับว่าทริปของเราจะเป็นยังไงเนาะ น้ำตกภูซางเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีอุณหภูมิของน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา และหลายคนเรียกว่าน้ำตกอุ่น ด้านหน้าของน้ำตกจะเป็นลานหญ้ากว้าง เหมาะแก่การมานั่งปิกนิกและลงแช่น้ำ แต่ผมใช้เวลากับที่นี่ไม่นานมากนัก ก็เดินทางต่อไปวัดนันตารามทันที ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนันตารามอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ หลังจากที่ไป อุทยานแห่งชาติภูซางมาแล้ว มีน้ำตกไม่เยอะมีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้ลงไปแช่ขาแช่อะไรนะครับแค่แวะ เอา พาสปอร์ตอุทยานไปประทับเท่านั้นเอง ก็มีคนมาปิกนิกบ้างเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะ จาก อุทยานแห่งชาติภูซางมา วัดนันตารามเนี่ยประมาณยี่สิบโลไม่ไกลมาก ก็ขับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ถึง เดี๋ยวจากนี้จะไปวัดพระนั่งดินต่อนะครับแล้วจากนั้นค่อย ขับรถขึ้น ผาช้างน้อยหรือภูลังกาจังหวัดพะเยา โอเคครับไปเลย วัดนันตาราม อีกหนึ่งอันซีนในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ภายในวัดจะมีวิหารไม้สัก รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ มองจากภายนอกจะแบ่งออกเป็นสามจอง เสาในวิหารมีทั้งหมด หกสิบแปด ต้น เพดานมีการลงลวดลายประดับกระจกสีที่งดงาม เป็นศิลปะแบบพม่ามันดาเลย์ นอกจากสถาปัตยกรรมที่งดงาม ภายในยังมีพิพิธภัณฑ์ ภาพเก่า รูปโบราณ และประวัติศาสตร์ ให้เราได้เดินชมศึกษาอีกด้วยนะครับ ผมใช้เวลาอยู่วัดนันตารามพอสมควรเลยครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นและสวยงามอีกแห่งที่จะต้องหยุดชื่นชม จนกระทั่งเวลาผ่านเลยไป พอหันไปมองนาฬิกาอีกทีก็เกือบบ่ายสอง ผมจึงหาร้านข้าวในตัวอำเภอทานก่อนขึ้นภูลังกา ทำให้วันนี้ไม่ได้แวะวัดพระนั่งดินอย่างที่คิดไว้ เมื่อทานข้าวเรียบร้อยแล้วล้อหมุนทันที ออกเดินทางไปอำเภอปงกันต่อเลยครับ จากอำเภอเชียงคำไปผาช้างน้อยภูลังกา ขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ถนนเป็นทางลาดยางขับสบาย มีช่วงขึ้นเขาบ้าง ไม่ชัน แต่ก็ต้องขับระมัดระวังรถสวนนะครับ สองข้างทางเป็นวิวไร่ นา และสวนผลไม้ ที่ผมเห็นบ่อยๆ ก็สวนลำไยนี่แหละครับ และนี่คือที่พักของเรา ชิดลมชมหมอก วันนี้ โอ้วันนี้อากาศเย็นมากครับ เหมือนฝนจะตกนะ และเดี๋ยวผมเข้าที่พักก่อนนะ มืดมาแล้ว นี่คือที่พักของวันนี้นะครับ ชิดลมชมหมอก คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็วิวประมาณนี้มันเป็นโดมเนาะ นี่ มีแอร์ให้ด้วย แล้วก็มีวิวแบบนี้ อืม เดี๋ยวตอนเช้า เราจะออกไปนั่งดูหมอกตรงนี้ ถ้ามีนะ ก็ขอให้คืนนี้ฝนตก พรุ่งนี้จะได้มีหมอกดูตอนเช้า
Monster kill. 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 Kill.
และนี่คือที่นอนของเราคืนนี้ อืม โอเค แล้วเจอกัน โอเค หลังจากที่มาถึงที่พัก ชิดลมชมหมอกเรียบร้อยแล้ว ช่วงประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงจำเวลาไม่แน่ไม่นอน ก็มีฝนตกปรอยๆ ตอนนี้ ฝน ก็หยุดตกแล้ว แล้วก็เริ่มมีหมอกขึ้นมาแล้ว จะเห็นได้ว่า ผาช้างน้อยจากที่ ที่เป็น ภูเขาเล็กๆอยู่ตรงนู้น ก็โดนหมอกปกคลุมเรียบร้อย ขาวโพลนไปหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะ แล้วกลับมาใหม่ โอ้ ขาวโพลนแล้ว ไม่มีหมอก เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีหมอก ไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้หมอกลง ลงหนักมาก มองไม่เห็น เห็นแต่ไฟสลัวสลัวเห็นไหม เห็นแต่ไฟ หมู่บ้าน ไฟร้านค้า เดี๋ยวจะขึ้นไปดู เดินเล่นเล็กๆน้อยๆแถวนี้ก่อนนะ ไม่รู้ ไม่รู้เห็นผมไหมนะ ก็มันมืดๆเนาะ แล้วก็เห็น ไฟแสงสลัวๆเมื่อกี้นี้ <coughs> ขึ้นไปข้างบน จะไปหาซื้อของกิน ไม่มีร้านไหนขายเลย โอ้ย หิว แต่ดีที่มีขนมว่าง เดี๋ยวคงต้องกินอันนั้นแหละ รองท้องไปแล้วรอไปกิน อาหารเช้าพรุ่งนี้แทนแล้วกัน มืดมาก มองไม่เห็นดูสิ เห็นแต่ไฟ เกสต์เฮาส์โรงแรมต่างๆ แต่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยปิดหมดเลย ไม่มีของขายเลย โอเค งั้น วันแรกวันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า Good night ครับสวัสดีครับ เช้าวันที่สองของทริปพะเยา เช้านี้ตื่นมาตอนตีห้า ก็มาดูวิว มีหมอกเล็กน้อยจางๆจากหลังจากฝนตกเมื่อคืน ก็มีหมอกให้เห็นบางๆ ไม่หนามาก อากาศเย็นๆแพลนวันนี้ หลังจากที่ออกจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟชื่อดังของภูลังกา เมจิกคาเฟ่ จากนั้นก็จะไปถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด เขาว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในพะเยา ก็หลังจากนั้นก็ไปวัดพระนั่งดิน เพราะเมื่อวานไม่ได้แวะเลยรีบกลับเข้าที่พักก่อน ตื่นเช้าขึ้นมานั่งดื่มกาแฟกับบรรยากาศสุดฟิน ที่บอกเลยว่าถึงแม้หมอกจะไม่มาก แต่ก็คุ้มที่จะเดินทางขึ้นมา ผมนั่งอยู่สักพักใหญ่ ทางที่พักก็ยกอาหารเช้าเป็นข้าวต้มมาให้ แน่นอนครับว่าผมทานไม่เหลือ แต่ขอแอบติงนิดนึงนะครับ น้ำซุปเค็มไปหน่อย ผาช้างน้อยที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ได้อยู่ในเขตวนอุทยานภูลังกานะครับ เป็นจุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน จังหวัดน่าน ส่วนที่เรียกกันติดปากว่าภูลังกา ก็มาจากชื่อรีสอร์ท ข้อมูลผมผิดถูกอย่างไร เพื่อนๆแนะนำแลกเปลี่ยนได้นะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Magic Mountain ใกล้ๆกับที่พักเมื่อคืนนะครับ ก็ขึ้นมาจากข้างล่าง เขาอยู่ข้างบนสุด อยู่ติดกับถนน ก็ขึ้นมาจากข้างล่างนิดเดียวไม่ไกล จริงๆมาพักแถวนี้แล้วก็เดินมาซื้อกาแฟกินแถวนี้ก็ได้ เพราะว่าที่นี่ห้องพักเต็ม ทั้งปี ก็ยังไงก็ลองจองกันแล้วกันนะครับ ผมไม่สามารถจองได้ เท่านั้นเอง ก็คืนก็ สามสี่พันไม่แพง แลกกับวิวที่ คุ้มค่ามาก ลองดู และนี่คือวิวจากร้านกาแฟ Magic Mountain นะครับ ลองดูสวยมาก
คิวที่สามไข่กระทะได้แล้วนะคะ คิวที่สามค่ะ
Magic Mountain Cafe ร้านกาแฟชื่อดังไม่ว่าใครก็ต้องมาเยือน เป็นร้านกาแฟเล็กๆสร้างด้วยไม้ ตกแต่งสไตล์คลาสสิก เปิดเพลงคลอเบาๆ ช่วงเช้าถ้ามีหมอกจะได้เห็นวิวหมอกปกคลุมผาช้างน้อย พร้อมกับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ใครไปช่วงฤดูฝนแบบผม ถึงแม้ไม่ได้เจอหมอก แต่บรรยากาศภายในร้านกับวิวที่เห็นด้านหน้า ก็คุ้มแล้วจริงๆ ทางร้านยังมีส่วนที่พักไว้บริการด้วยนะครับ แต่เต็มทั้งปี ถึงแม้นักท่องเที่ยวไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูป ดูวิว จากร้านกาแฟได้ครับ เพียงแค่อุดหนุนกาแฟคนละแก้วเท่านั้นเอง หลังจากที่ดื่มด่ำรสชาติกาแฟและวิวในร้านเรียบร้อยแล้ว ผมก็ออกเดินทางไปยังจุดชมวิว ถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด พะเยา น่าน ถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นในเมืองไทย ที่สวยงามไม่แพ้เส้นอื่นๆ เพราะถ้าขับมาจากทางจังหวัดน่าน จะเห็นธรรมชาติสองข้างทาง เห็นวิวทิวทัศน์ที่มองเห็นภูเขาอยู่ด้านหน้า ใครที่จอดถ่ายรูปบนถนนเส้นนี้ ยังไงก็ระวังหน่อยนะครับ เนื่องจากต้นถนนทั้งสองด้านเป็นทางลงเขา
เราออกจากที่พักแล้ว เมื่อกี้ก็แวะไปที่ เมจิก เมาน์เทน แล้วก็ตรงถนน หนึ่งหนึ่งสี่แปด แล้วตอนนี้กำลังจะวกกลับไปที่วัดพระนั่งดินที่เมื่อวานเราไม่ได้แวะกัน แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะแวะที่วัดพระนั่งดินก่อน เสร็จปุ๊บก็เข้าไปในเมืองไปเดินเล่นแถวกวานพะเยา โอเค แล้วไปดูกันครับ ผมอยู่ที่ วัด พระนั่งดินแล้วนะครับ มาถึงได้สักพักแล้วขับจากภูลังกาลงมาประมาณ สามสิบ นาที ก็เข้ามาโอ้โห สวยมาก แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปไหว้ พระพุทธรูปพระนั่งดินเรียบร้อยแล้ว ก็มาเก็บภาพฝาก ให้เพื่อนๆเห็นว่าโอ้โห สีทองงามมากจริงๆ
หลังจากที่ผมกราบสักการะพระนั่งดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมกลับไปยังร้านข้าวซอยร้านเดิมที่ผมทานเมื่อวานก่อนขึ้นผาช้างน้อย เนื่องจากทั้งสองวันที่เข้าไปทานนั้น ได้พูดคุยกับเจ้าถิ่นจนเพลิน ผมจึงไม่ได้ถ่ายภาพหรือวิดีโอของร้านเอาไว้เลย ถ้าใครมองหาของกินง่ายๆใกล้วัดพระนั่งดิน อย่างข้าวมันไก่หรือข้าวซอย ให้ค้นหาจาก Google ว่าข้าวมวยไก่แอนข้าวซอยไก่รสเด็ด เจอแน่นอน ร้านจะอยู่ทางเข้าวัดกู่ผาแดง เจ้าบ้านต้อนรับดีมากๆ เมื่อทานอิ่มแล้ว เจ้าของร้านแนะนำให้เข้าไปชม เศียรพระขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบในวัดกู่ผาแดง เมื่อเข้ามาในวัด เป็นวัดที่สงบ มีความน่ากลัวเล็กๆ พร้อมกับเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่และโบสถ์สีทองอยู่ด้านหลัง สวยไม่แพ้วัดอื่นนะครับ ในส่วนของข้อมูล ผมจำไม่ได้แน่ชัดสักเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลช่วยบอกกันด้วยนะครับ หลังจากออกจากวัดกู่ผาแดง ผมก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอจุนจังหวัดพะเยา ซึ่งมาถึงก็เกือบสี่โมงแล้ว ในวันที่ผมเดินทางไปเที่ยวนั้น แดดก็ช่างร้อนร้อนเอามากๆ ขนาดหน้าฝนนะ ผมจึงตัดสินใจแวะโบราณสถานเวียงลอเป็นที่สุดท้าย ก่อนเดินทางเข้าที่พักในตัวเมือง โบราณสถานเวียงลอ เป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำอำเภอ เงียบสงบ และเหมาะสำหรับการมาเยี่ยมชมประวัติศาสตร์ แต่ละแห่งกระจายกันออกไปไม่ไกลมาก มีหอสมุดให้ศึกษาประวัติ และมีพระธาตุเก่าแก่ ที่สำคัญไม่มีค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมในการเข้าชมนะครับสำหรับทริปพะเยาเราไปไหนมาบ้างในแบบผิดแผน อี พี หนึ่ง ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมป๊อปจากช่อง POPPU เจอแดดแรงๆแบบนี้เหมือนจะไม่สบายเหมือนกัน ขอตัวไปทานยาพักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม